สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับก็จะมา สาธิตนะครับระบบยืมคืนแล้วก็เบิกนะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับจะเป็นเครื่องมือ นะครับอาจจะเป็นอุปกรณ์สำนักงาน จะเป็นหนังสือ จะเป็นอุปกรณ์การเรียนจะเป็น อุปกรณ์กีฬานะครับก็แล้วแต่จะไปใช้งานนะครับ ระบบนี้เขียนด้วย PHP นะครับล้วนๆเลยนะครับ PHP ล้วนๆเลย นะครับเดี๋ยวเข้าเลยดีกว่านะครับ username นะครับในการเข้าก็จะเป็น admin แล้วก็ password 123 นะครับ เข้ามาปุ๊บก็จะเป็น default เข้ามาจะเป็นขอเบิกอุปกรณ์นะครับ admin ก็จะเห็นว่า มีใครมาขอเบิกอุปกรณ์บ้างนะครับคราวนี้เรามาดูไล่พื้นฐานเลยดีกว่าครับ พื้นฐานที่เข้ามาครับก็จะมี dashboard นะครับเข้ามามี dashboard มีผู้ใช้งานอุปกรณ์ยืมคืนเท่าไหร่เบิกเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกราฟ ดูง่ายๆครับเอาแบบดูง่ายๆนะผมไม่ได้เอาทำดูยากนะสามารถหมอบได้นะ ต่อไปเป็นโทเค็นไลน์ครับก็คือสามารถเอาไปแจ้งเตือนผ่านไลน์ได้ โอเคนะครับอันนี้เดี๋ยวค่อยวนกลับมาสอนอีกรอบนึงครับว่าทำยังไง ผู้ใช้งานครับอันนี้เป็นผู้ใช้งานโอเคนะเดี๋ยวผมจะ ลบนะลบผู้ใช้งานก่อนทิ้ง สามารถลบได้อะเดี๋ยวให้ดูว่ามันลบได้ เห็นไหมครับกดลบแล้วลบไม่ได้เพราะว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะว่า ชื่อคนนี้เนี่ย มีการถูกยืมคืนอุปกรณ์ไปแล้วก็เลยไม่สามารถลบได้โอเคนะครับมีการดักค่าไว้ เพื่อป้องกันบั๊กนะครับของโปรแกรมโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะทำการล้างข้อมูลออกให้หมดก่อนนะครับ โอเคผมทำการล้างข้อมูล ออกไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้เดี๋ยวมาลอง ใช้งานกันจริงๆเลยนะครับว่าใช้งานยังไงนะครับ ตอนแรกก็มาเพิ่มผู้ใช้งานก่อนนะครับ เพิ่มผู้ใช้งานเนี่ยก็จะมีบทบาท3เลเวลนะครับก็คือมีผู้ดูแลนะครับก็คือแอดมิน ต่อมาผู้อนุมัตินะครับก็คืออาจจะเป็นแอดมินนั่นแหละแต่เป็นแอดมินไม่สูงสุดนั่นเองนะครับก็คือไว้คอยอนุมัตินะครับอนุมัติ ไม่อนุมัตินะครับอาจจะเป็นเจ้าหน้าที่ store นะครับหรือเป็น ใครก็ได้นะที่เป็นคนคอยดูแลนะครับ ต่อมาก็เป็นผู้ใช้งานก็คือคนใช้ทั่วไปนะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างขึ้นมาเลยกันนะครับเป็น ผู้ใช้งานทั่วไปก่อนแล้วกันนะครับ ผมใส่001ชื่อพนักงาน นายพนักงาน ชอบยืมนะครับ แผนกนะครับ บัญชีแล้วกันครับ บัญชี ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ ชื่อผู้ใช้งานนะครับ 001 นะ เป็น user แหละ ชื่อผู้ใช้งานคือ user บทบาทเป็นผู้ใช้งาน รหัสผ่าน 001 ยืนยัน 001 โอเคนะครับ บันทึก นะเรียบร้อยแล้ว ต่อไปผมเพิ่มอีกคนนึงนะครับ เป็น 002 นะครับ นายอนุมัตินะครับ นายอนุมัติบ่อย แผนก store นะอยู่ store ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ store อะไรก็ว่าไป 002 เป็นผู้อนุมัตินะอันนี้เราก็เห็นอยู่แล้วนะแอดมินถูกปะอันนี้คือ user admin เราก็เห็นอยู่แล้วแอดมินทำอะไรได้บ้างนะเพราะฉะนั้นผมก็สร้าง3 user นะตำแหน่งเป็นผู้ดูแลผู้ใช้งานแล้วก็ผู้อนุมัติ ก็สามารถแสดงแก้ไขแล้วก็ลบได้เลยนะครับ ต่อมาอุปกรณ์มาเพิ่มอุปกรณ์ครับ ใส่รูปภาพเข้าไปนะครับ ก็กดเป๋าภาพนะครับหาภาพ โอเคครับ ผมหาภาพมันเรียบร้อยแล้วเป็นโปรเจคเตอร์นะอาจจะเป็น P001-1 ไม่ต้องยาวมากนะครับอุปกรณ์สั้นๆพอEpson อะไรอะ EX01 แล้วกันนะครับ ราคา 25,000 มีทั้งหมด 5 เครื่องบันทึกเข้าไป เห็นไหมครับ ก็บันทึกมาแล้วเรียบร้อย ก็จะมีภาพ มีรหัสสินค้า ชื่อสินค้า ราคาจำนวน มียืมคืนไปกี่อันแล้ว เบิกไปกี่อัน รออนุมัติเท่าไหร่ คงเหลือเท่าไหร่ แล้วก็มีการปรับสต็อกครับ รับเข้าหรือจ่ายออก บางทีอาจจะมีพังไปแล้วก็กดจ่ายออก มีซื้อเพิ่มก็กดรับเข้า อะไรประมาณนี้นะครับ เช่นไปซื้อมาเพิ่มนะรับเข้า ซื้อมาอีก 5 เครื่อง บันทึกเข้าไปโอเคนะครับ ก็กด refresh ก็จะเป็นจำนวน 10 แล้วก็คงเหลือ 10 นะครับ ถ้ารับเข้าอีกนะครับ รับเข้าอีก 5 บันทึกนะเห็นไหมก็เป็น 15 คงเหลือ 15 ถ้าเครื่องเสียเอาออกไป 5 เครื่องเห็นไหมก็เหลือ 10 นี่ก็เป็นการรับเข้ารับออกของสต็อกนะโอเค คราวนี้ต่อมานะครับก็ ไปที่ user เลยนะไปที่ user เลยผม add แค่ชิ้นเดียวพอนะชิ้นเดียว เห็นไหมตรงนี้ก็ user ก็สามารถเปลี่ยนโปรไฟล์ได้ครับ เปลี่ยนชื่อรหัสผ่าน ของแอดมินได้นะ ต่อมาก็เข้า user ธรรมดาเลย001มา001ก็จะขอเบิกอุปกรณ์นะ ก็สามารถ search ตรงนี้ได้นะ search ได้ search อุปกรณ์ได้ คราวนี้ก็กดขอเบิกนะขอเบิก มันจะเข้าไปอยู่ตรงนี้เห็นไหม เข้าไปอยู่ตรงนี้ ดำเนินการต่อหนึ่งอุปกรณ์ เห็นไหมมันจะค้างอยู่ตรงนี้ สมมติว่าผมออกจากระบบ นะ user เข้ามาใหม่ เห็นไหมมันก็ยังค้างอยู่ ค้างอยู่ในตะกร้าเหมือนแบบเราทำ เข้าไปในเว็บขายของอ่ะแล้วเราซื้อของอ่ะมันก็ยังอยู่ในตะกร้าอะไรประมาณนี้ สมมติว่าผมเป็นแอดมินนะกลับไปที่แอดมิน ไปเพิ่มอุปกรณ์เข้าไปอีก นะอุปกรณ์ไปเพิ่มเข้าไปอีก นะเพิ่มเป็นทีวีครับ เป็นทีวี LED 32 นิ้ว ชื่ออุปกรณ์ครับ อะไรอ่ะ SS Samsung TV 32 นิ้ว ราคา 19,000 เฮ้ยแพงเกิน 5,900 มีหมด 12 เครื่องกดบันทึก เห็นไหมก็เข้ามาแล้ว คราวนี้ก็ไปที่ user ครับ user เข้าไป001 001 เห็นไหมมีทีวีเข้ามา ก็สามารถกดเข้าไปเบิกได้อีกเห็นไหมขอเบิก เห็นไหมก็จะเข้าไปอยู่ที่รายการอุปกรณ์ทั้งหมดที่เราจะขอเบิก ก็คือเราอาจจะไม่ได้เบิกทีเดียวทีละชิ้นแต่เราอยากจะเบิกหลายๆชิ้นพร้อมๆกัน เราก็สามารถทำได้โอเคนะครับ คราวนี้เราก็ไปที่ ดำเนินการต่อในการขอเบิกอุปกรณ์ นะ ก็จะมีให้เลือก2แบบนะครับก็คือยืมหรือว่าเบิกไปเลย โอเคครับ ยืม มันต้องคืน แต่ขอเบิกอ่ะมันก็เบิกไปเลยนะครับก็จะมีเลขที่เอกสารขึ้นมาอยู่ตรงนี้ครับ รันไปเรื่อยๆครับทีละหนึ่งทีละหนึ่ง คราวนี้ผมขอยืมทั้งสองอันเลย ก็ กดยืนยันการขอเบิกนะขอเบิกหรือขอยืมนะก็กดไป ยืนยัน พอยืนยันเสร็จแล้วนะครับก็จะมีชื่อมาว่าใครเป็นคนขอยืมก็คือเราเนี่ยแหละ นะ ก็รออนุมัติเห็นไหมก็ขึ้นว่ารออนุมัติ ต่อมาเราไปที่ user 002 ที่เป็นคนอนุมัติ เห็นไหมครับ อนุมัติการขอเบิก เห็นไหมครับอนุมัติการขอเบิก พอเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นเหมือนแอดมินนั่นแหละพูดง่ายนะ user คนอนุมัติกับแอดมินก็คือคนเดียวกันนั่นแหละ แต่แค่ คนอนุมัติเนี่ย ไม่สามารถไปลบแอดมินได้แค่นั้นเองนะครับแอดมินต้องเป็นใหญ่สุดไม่มีใครสามารถทำอะไรได้ไปที่แสดงข้อมูลครับ จะให้อนุมัติหรือไม่อนุมัติหรือว่าย้อนกลับ นะครับก็คือให้อนุมัติ เห็นไหมครับอนุมัติแล้วไปที่ user ครับ 001 รายการขออนุมัติหายไปแล้ว นึกออกไหมครับเพราะว่าถูกอนุมัติไปแล้ว มันก็อยู่ไปอยู่ที่รายการเบิกประวัติการเบิกเห็นไหมครับ พอเราเบิกนะครับพอเราการเบิกสินค้าเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราจะเอาคืน ถูกไหมครับจะเอาคืนคราวนี้ไปดูที่อุปกรณ์เบิกก่อนสต็อกมันก็จะหายไปเห็นไหมครับเหลือ11ก็เหลือ9ที่จริงมี10ชิ้นใช่ไหมครับก็เหลือ9 12ชิ้นก็เหลือ11นะครับมันก็หายไปครับเพราะว่าถูกเบิกไป คราวนี้ จะเอาคืนนะครับจะเอาคืนเห็นไหมครับก็มีประวัติการเห็นไหมครับ ยังไม่เห็นไหมมันก็มีอนุมัติแล้วเห็นไหมนายอนุมัติบ่อยเป็นคนอนุมัติให้ วันที่อนุมัติก็คือวันนี้ ต่อมาก็คือรับคืนใคร แล้วรับคืนวันไหนนะครับ จะใช้ user admin หรือ user คนอนุมัติก็ได้นะครับเป็นคน รับของคืนนะครับ เห็นไหมครับขอคืนอุปกรณ์ แสดงข้อมูล รับคืน รอสักครู่หนึ่งครับ ก็ทำการประมวลผลนะครับเพื่อรับคืนข้อมูล สินค้านะครับ เห็นไหมครับรับคืนแล้ว คราวนี้ไปดูที่ประวัติการเบิกครับก็จะเห็นว่าคนอนุมัติก็คือในอนุมัติบ่อยเป็นคนอนุมัติให้ วันที่ขอยืมนะครับคือวันนี้ นะครับคืนใครเป็นคนอนุมัติขอคืนก็คือนายอนุมัติบ่อย วันที่รับคืนก็คือวันนี้ เห็นไหมครับ สถานะคือรับคืน ต่อมาเราจะทำอีกรอบหนึ่งนะครับ โดยที่มี Line นะครับ มีระบบ Line เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ถ้าเราจะทำให้มีการแจ้งเตือนผ่านเข้า Line ด้วยเนี่ย ก็ให้เราเนี่ยไปสร้าง Line Token ก่อนนะครับ อันนี้จะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะ ก็แล้วแต่เรานะครับ อันนี้แต่ผมเห็นทำให้ดูนะครับ ให้เราทำการสร้างไลน์กลุ่มขึ้นมาครับ อันนี้ผมสร้างไลน์กลุ่มชื่อว่า test ยืมคืนเบิก อันนี้เป็นเวอร์ชัน2นะครับเวอร์ชัน2ที่ผมทำขึ้นมานี่เป็นเวอร์ชัน2แล้ว นะครับ Google นะครับ search คำว่า Line Notify นะครับ แล้วก็ไปที่ Line Notify นะครับ แล้วก็ให้เรา เข้าสู่ระบบโดยใช้อีเมล password ที่เข้าสู่ Line ของตัวเองนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเป็น user ของตัวเองนะครับของ Line ก็คลิกตรงนี้ครับ เราไปที่คำว่าหน้าของฉัน เป็น dropdown ลงมาครับ แล้วกดคำว่าออกโทเค็นครับ ตรงนี้ให้เรา search กลุ่มของเราที่เราสร้างขึ้นมาครับ ก็คือ test ขีดยืมคืนเบิกเวอร์ชัน2เรากดคำว่า เอ้ยยังไม่กดนะครับ มาที่ตรงนี้ก่อนใส่ชื่อโทเค็นก่อน นะครับ เป็นชื่อบอทนะครับ ผมตั้งชื่อว่า alert แล้วกันนะครับ alert แล้วก็กดคำว่าออกโทเค็น copy ทั้งหมดมาครับ คัดลอก แล้วก็กดปิด โอเคครับ คัดลอกแล้วก็ปิดไปเลย เสร็จแล้วก็ไปที่หน้าระบบของเรานะครับ ใช้ user ของ admin แล้วกันนะครับทำ admin เข้ามา เปลี่ยนโทเค็น Line ครับ ให้เป็นโทเค็นที่เรา copy มาเมื่อกี้ กดบันทึกครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นโทเค็น เนี่ย อันนี้แล้วเรียบร้อย นะครับ ให้มาที่ Line ครับ ใช้ทำในคอมนะ ใช้ทำในคอมมาที่ Line ก็กดเชิญครับ เชิญพิมพ์คำว่า Line นะครับ ตรงเลือกเพื่อนนะครับ search คำว่า Line เว้นวรรค notify ครับเนี่ยแล้วก็กดเชิญ นะครับบอทก็เข้ามาอยู่ในนี้แล้วเรียบร้อยนะครับ ต่อมาเราก็จะทำการยืมคืนใหม่นะครับโดยการให้มีไลน์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย โอเคครับทำเหมือนเดิมครับ001นี่ครับ เข้ามาเบิกนะครับ มีจอนะครับ จอทีวี2อันแล้วกันนะทีวี2เครื่อง กดขอยืนยันการนะครับยืนยันนะครับ พอยืนยันเสร็จแล้วนะครับพอขึ้นมาปุ๊บรออนุมัติ มาที่ไลน์ครับ มีการขอเบิกอุปกรณ์พนักงาน 002 เอ้ยเลขที่การเบิก 002 พนักงานชื่อนี้ขอเบิก นะครับมีการ เตือนขึ้นมาแอดมินก็ต้องวิ่งไปที่หน้าคอมหรือมือถือ นะครับ เพื่อมาทำการอนุมัติให้พนักงานนะครับ หรือไปเข้าห้องน้ำหรือไปทำอะไรอยู่เนี่ยก็ ต้องมาที่ store อ่ะพูดง่ายๆพนักงาน store เข้ามาครับ อุ้ยมีคนมาขอยืม นะครับ ก็ไปอนุมัติ นี่ครับมาที่อนุมัติ อนุมัติแล้วนะครับ ก็มาที่ไลน์ครับเห็นไหมไลน์ก็จะแจ้งเตือนว่า เลขที่เอกสารนี้เห็นไหมฮะเลขที่เอกสารนี้ นายอนุมัติบ่อยได้ทำการอนุมัติเรียบร้อยแล้ว โอเคไหมครับอนุมัติเรียบร้อยแล้วคราวนี้ขอคืน ยืมเสร็จแล้วขอคืนนะครับขอคืน รับคืน ที่ไลน์ก็บอกว่านี่ครับคืนอุปกรณ์แล้ว โอเคไหมครับ นี่ก็คือ ลูปงานทั้งหมดนะครับของระบบ ยืมคืนอุปกรณ์นะครับลักษณะพิเศษของระบบนี้ก็คือสามารถยืมได้หลายอุปกรณ์พร้อมกันได้ ในครั้งเดียว นะครับ แล้วก็มีการแจ้งเตือนผ่านไลน์ด้วย สนใจระบบก็สามารถสั่งซื้อกันได้นะครับ